สวัสดีครับทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือต้นอะโวคาโดนะครับ ที่เราได้ทดลองนะครับ เอาเมล็ดนะครับ ที่เรากินเสร็จแล้วเนี่ย ลองเอามาจิ้มดินนะครับ แล้วรดน้ำดูซิว่าเขาจะขึ้นไหม เพราะว่าในการเพาะเมล็ดอะโวคาโดเนี่ย ตามที่เราดูใน YouTube นะครับเขาก็จะมีวิธีการต่างๆนานานะครับ แต่เราคิดว่ามันยุ่งยากเราก็เลยทดสอบนะครับ จิ้มดินเลย แล้วก็รดน้ำนะครับ ชุ่มๆว่าจะขึ้นไหม คือถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เผอิญนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือผลที่ได้นะครับ ขึ้นเกือบทุกเม็ดเลยนะครับ และต้นนี้งามมากนะครับ คือช่วงที่ผมถ่ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงตอนเที่ยงพอดี เพราะฉะนั้นใบเขาก็จะหุบนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงตอนเช้ากว่าตอนเย็นนะครับ ใบเขาจะบานเลยนะครับ โดยเฉพาะต้นนี้ใบเขาจะบานเลย นี่ก็ได้เวลาที่จะเอาลงกระถางแล้วนะครับ เตรียมลงดินต่อไปนะครับ ก็เขาบอกว่าเพาะเมล็ดกว่าจะออกผลผลิตให้เราได้รับประทานก็เกิน 5 ปีนะครับ ก็ลองดูครับไม่รีบ ขอให้มันเป็นต้นออกมาสวยๆก็พอ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ